วันนี้อยู่กับสจรีวิววันนี้เราจะมาแกะกล่อง คีย์บอร์ด Mechanical แปดสิบเจ็ด ปุ่มนะครับ งานจีนเดี๋ยวนี้ราคาถูกถูกนะครับ รุ่นก็ตามนี้เลยภาษาจีนล้วนนะครับ สีก็สีฟ้า อ่ะ แกะเลย อ้าว กล่องนี่บางมากนะครับ จะเห็นว่าป้ายสีฟ้าทำไมออกมาเป็นสีขาวอะ เสียงปุ่มนะครับ อันนี้ก็สวิตช์เป็น บราวน์สวิตช์นะครับตัวนี้ อืม สีขาวก็ได้อยู่ใกล้เคียง เพ้นสีเอา แล้วก็หัว ยู เอส บี สีขาวทั่วไปนะ ไม่ใช่หัวทองเหลืองนะ เออ ใช้ได้ อ่ะ นี่ layout ครับประมาณนี้นะครับ เท่าแขน ยาวเท่าแขนนะครับ มันมียางรองสี่มุม แล้วก็ปรับยกได้ระดับเดียวนะครับ นี่ก็ล็อตล่าสุดเลย สองพันยี่สิบสาม นะครับ เป็นแขนเรียว Mechanical Keyboard อืม ไม่มีรุ่นอะไรเลย แค่นั้นนะครับ คือ โอ อี เอ็ม จ๋าเลย ไม่มีภาษาไทยด้วยนะ ก็ใครชอบแบบมินิมอลและ custom เองก็ลองซื้อไปเล่นดูนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าสีเป็นยังไงนะครับ รู้สึกว่ามันน่าจะไม่ไม่น่ามีสีนะ ที่ดูนะครับ ตอนสั่งมาก็คำๆไปนะครับ ไม่ถึงห้าร้อยบาทครับ Mechanical ตัวนี้ แต่แค่ไม่มีประกัน อ่า เป็นไฟ colorful แบบนี้นะครับ ซึ่งไม่น่าจะปรับไฟได้มั้ง เขามีคู่มือให้อยู่ เราก็ดูคู่มือสักนิดก็ได้นะครับ เป็นภาษาจีนล้วนเลย อ๋อ นี่ไงปรับไฟ F N I N S นะครับ แล้วก็มีคีย์ลัดต่างๆที่ไม่มีบอกในนี้นะครับ คู่มือหายนี่บรรลัยเกิด อ่ะ ใครซื้อรุ่นนี้ไปแล้วทำคู่มือหายลองเอาไปดูนะครับ ประมาณนี้ ลองปุ่ม F N I N S อ่า เป็น Dragon Breed เป็นสี นี่เป็นแผง แอล ซี แอล อี ดี แผงเดียวนะครับ แบบไม่ได้ตามคัสตอมปุ่มโอเค ประมาณนี้แล้วกัน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ